ขอดูน้องกายคนสวยค่ะทำไมถึงได้ใจร้าย เธอต้องดูนิวหนวดเท่านั้น เดี๋ยวรอก่อนถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวจะเรียก นี่ไงมีพี่นกบริพันธ์ตำนานชุมทางเสียงทองอยากเจอไหมล่ะ ทำเอาเหงื่อออกเลยบิ๊กเอ็มทำอะไรครับวันนี้ ใจร้ายสวัสดีครับโย้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่นิวอยากเจอยูโรครับพี่นิวทุกคนฟอร์พี่นิวกันไม่พาไปดูเข้มอันฟอร์พี่นิวอุ้ยแรงนะอันเนี้ย ไปหายูโร เขาเต็มตัวอยู่ข้างในกันเธอฉันร้อนมาก แวะเที่ยวเลยค่ะไอนิวอยากไปเจอแล้วค่ะอ่ะ ใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขอนแก่นเจอกันได้7สีคอนเสิร์ตออนทัวร์นะครับ บิ๊กซี1ถนนมิตรภาพ บีบ สวัสดีค่ะพัดลมเล็กไปไหมครับพี่นิวเล็กไปเล็กไป เขาแต่งหน้าอยู่ข้างในเธอ สวัสดีพี่นกค่ะ พี่นกคืออะไร อยากเจอพี่นิวอยากเจอยูโรนะฮะร้อนไปหมดแล้วหนาวให้บอกว่าร้อน ร้อนแล้วก็ห้องแอร์ไปค่ะ ไปไม่ได้เลยทำไมล่ะอยู่กับแมวครับพี่นิวเราดู7สีคอนเสิร์ตดีมาก บิ๊กเอ็มเดี๋ยวครั้งหน้ามานะ
อยู่ในมือคุณแล้วนะคะทุกอย่างที่เป็นของแจกดิฉันได้เกร็ดเรียบหมดแล้วนะคะผม
ครับ นี่พร้อมแล้ว
อ่ะแต่ว่ามีประโยชน์
เจอกันค่ะ
มีประโยชน์ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับบูธนี้นะคะนอกจาก
แฟนคลับพี่นงพี่ปายมาแล้วนะ
หน้าตาจะสะสวยแล้วยังใจดีอีกต่างหากเนาะ
พัดลมเล็กไปหรือเปล่าใช่
ขออนุญาตไม่ปฏิเสธนะคะขออนุญาตไม่ปฏิเสธ
พัดลมเล็กไป
อ่ะปรบมือให้กับอีซูซูดีแม็กซ์ขอบคุณค่ะ
พี่เข้มอยู่ไหนอยู่ในห้องแต่งตัว สัมภาษณ์สดๆบทนี้ไปเลยค่ะสัมภาษณ์เสร็จแล้วเธอ
ต่อไปกันเลยนะคะ
เดี๋ยวรอ
เรื่องราวเกี่ยวข้องกับของ
หนาวเหงื่อช่ำ ร้อนมากอยากร้องไห้ สุดๆไปเลย เคยมีเคยจะได้ อ่ะ พี่เข้มอยู่นี่อ่ะใครรอพี่เข้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้มเลยนะฮะสีผิวนะฮะเข้มเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้ข้นครับ
คนนะ
อันนี้ข้นไม่ใช่เข้ม
อ๋อเหรอ คนอะไรอ่ะใช่เหรอ น่าจะไม่ได้ออกนาน ยูโรไปไหนตามไปขอนแก่นมาสิมาเลย มาเร็วๆมาเร็วๆสิ เกรด ตัวเติงคุณเข้มน่าจะพูดไปแล้ว5 นาทีไม่จริงเธอ รายการฉันมี8 นาทีวันนี้เข้มพูดไปแล้วประมาณแบบ4 ชั่วโมง พูดเยอะเข้มยูโรพูดเยอะมาก ฉันสบายใจทุกครั้งที่เจอเข้มยูโร ว่ายังไงเพราะว่าคือ ฉันทำงานสบายมากเดินทำไมให้เหงื่อออกเหรอใช่กายบริหารไง ชุดคุณโอ๊ต ฮะ เรามาโดนฉันได้ยังไงอะ เธอกินอะไรทางไข่มุกเหรอ ฉันไม่เลี้ยงหรอก ทีมงานทำเป็นชมฉัน พี่นิวกินข้าวยังคะ ยังไม่ได้กินเลยครับอ๋อกินแล้วกินแล้วกินแล้วอ่ะฉันก็พูดไปเรื่อยกินแล้วครับ ยูโรคนเดียวมั้งใจนะฮะโอ้ อุตส่าห์จะช่วยว่านางพูดน้อยแล้วนะเราดูสุดๆเหมือนไม่มีนะครับได้ครับ ไม่ให้ดูเข้มงั้นขอดูหัสวีแทน อ่ะฉันตามมาแล้วเหยื่อฉันจีนชตินาราเอามาไลฟ์เร็วๆเร็วๆมานั่งสิมานั่งสิ
แรง หล่อนี่นา สวัสดีค่ะ
อ่ะนั่งพูดสินั่งพูดทักทายทักทาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย จินอยู่เข้มค่ะพี่นิวเอ้ยหนูก็จิ้นด้วยค่ะเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ารักมากอยากไปดูแต่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรมีแบบออนไลน์มีสดค่ะดูผ่านสดแล้วก็แชร์ให้ทั่วทุกสารทิศในประเทศได้เลย คุณหัสวีวกพงษ์ไพศาลในฐานะพิมพ์ชื่อเต็มยศอุ๊ยน่าจะกำลังแบบ
เธอ จีนลดมากโชว์จีนลดมากเต้นเลยขนาดนั้นแบบโอ้โหเอวแบบเมาเอว
เพราะว่าเธออยากเป็น
ไม่จริงไม่จริงเธอเต้นดีอันฉันไม่ได้ spoil นะเธอโชว์เธอดีจริง
เนี่ย
3 2 1ไป
แล้ว อ่ะอุ๊ยแค่นี้พอจะไม่เซอร์ไพรส์
แต่รำคาญอ่ะ
ปล่อยท้องจีสวัสดีค่ะน้องจีสวัสดีค่ะทุกคนน้องจีทักหลายช่วยกันพี่จีน่ารักขอบคุณค่ะสวัสดี่ค่ะจี
ใช น้องโปยทอง
พี่สกายไปไหนคะแต่งหน้าอยู่ค่ะอยู่ข้างใน
เอานะไม่ได้อวยนะจีนอ่ะวันนี้ปังกว่าสกายมาก
อุ๊ย
เอาแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม
<laughs> เพราะอะไร
เพราะว่าเขาร้องดีแต่ว่าเราร้องไม่ดีเราเลยเต้นเอา เพราะอะไรเราสายโจ๊ะ เป็นไหมคะสมัยแบบม.ปลายสมัยมหาลัยอย่างเงี้ยเราไม่เน้นสาระเราไม่เน้นอะไรเราเน้นเฮฮาปาร์ตี้โยกตามจังหวะไม่ใช่เรื่องผิดเพราะอะไรเพราะอะไร
เออ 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 ตาม feel เพราะอะไรเพราะ
เพราะว่าจังหวะมันอยู่ในหัวใจ
เพราะอะไรเพราะอะไรตอนนี้ทำไมตอนนี้ทำไม
เพราะอะไร เดือดมาก
เพราะตอนนี้ฉันยังไม่มองใครเหรอ
เพราะ อ่ะ มีกำลังอุ๊ย
อ๋อเหรอ
อ่ะเออ
เฮ้ยเธอ spoil โชว์ปะเนี่ย
เธอเลย
อ๋อฉันร้องเต็มเพลง
เธอเลยเต็มๆเลย ถ้ามีคนแบบแคปไว้นะเธอเลยพี่นิว
อ๋อเหรอ
จีนสู้เขาจีนสู้เขาขอบคุณค่ะพี่นิวใส่ไป
ไม่แล้วแบบฉันโมโหมากเลยเสื้อจีนแบบเหมือนว่าไงแบบแบบว่าดูแบบภูมิฐานนะพอยืนปั๊บ อ๋อโอ้ยไม่ไหวแล้วจริงเอ้า
เอา อีกแล้ว
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่ใช่อะไรที่บ้านไม่ค่อยมีตังค์เลยมีเสื้อแค่นี้ไปคือเสื้อมันแบบว่า199แต่ว่าเขาลดให้ครึ่งนึงเพราะว่าสงสารก็เลยตัดครึ่งล่างออกแล้วเอาครึ่งบนมาให้ใส่
อ๋อ เหรอ วันหลังลองตัดครึ่งบนบ้าง แล้วใส่แต่ครึ่งล่าง
มันจะดีไหมคะ
อยากเห็นนะ ใส่เสื้อตัว199ไม่ให้ดูเข้ม ให้ดูหัสวีแทนเข้มเปลี่ยนชุด
จีนเข้มร้องเพลงอะไรอ่ะมีคนถามหนูนะ
<laughs> มาขอนแก่นดีจะรู้เลยเพราะเขารันทูซ้อมอยู่สดๆ
หนูก็อยากบอกแหละแต่กลัวแบบเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยหนูไป spoil โชว์เขา เดี๋ยวจะหาว่า
นะฮะ
spoil ก็อยากให้ติดตาม
มีคนถามว่า แล้วแทนตะวันไม่มาเหรอคะพี่จินไม่คิดถึงเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไม่มาแล้วแทนอยู่ไหนอะ แทนไม่มาเหรอ อยู่ในไหน ไหน ไหนอะไหนโอ๊ย อยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ไปลองชุดไว้แล้ว
อ้าวจีนมัวแต่
พี่นิวเลยพี่ตั้มพี่นิวอ่ะ
มานี้อ้าวโดนว่าแล้ว
พี่นิวลากมาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์
เนี่ยจีนก็บอกแล้วไปเลยนะ
พี่นิวนะคะพี่นิว
อ๋อ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ตอนอ๋อ
เขาอยากเต้นไม่ใช่หรอกเดี๋ยวพาไปเต้นนะเดี๋ยวเชิญขึ้นไป
ฉันเมาเอวเหรอ เมาเอวจีนแล้ว
ฉันก็เมาเอวเธอกัน
อ๋อเหรอ โอ๊ย คิดถึงพี่นิวเสนายไม่ได้ไปคือจะบอกว่าเขาลองชุดกันอยู่ข้างในเธอ ไลน์หากันเอาค่ะจีน เขาลองชุดอยู่ข้างในค่ะ คุณตั้มมาแล้วคุณตั้มมาจัดการฉันแล้วค่ะ น้องนิวปั่นเก่ง <laughs> นั่นคือเบอร์บาบา แล้วทำไมทีมงานนั่งหน้าเศร้าขนาดนี้ <laughs> น้องนิวงงมาก เดี๋ยวฉันไปเล็บน่ารักจัง เดี๋ยวฉันไปหาเหยื่อใหม่ก่อนเดี๋ยวฉันไปหาเหยื่อใหม่มาก่อนเหยื่อใหม่ของฉันแป๊บหนึ่ง ทั้งงานฉันว่างสุด เขาลองชุดกันอยู่จ้าเธอไม่มีใครว่างเลย ขอพิกัดสร้อยคอพี่นิวค่ะน่ารักไหม เอาตรงๆไหมจำไม่ได้แล้วซื้อมาหลายปี <laughs> จำไม่ได้โยยถ้าเดี๋ยวเจอร้านเดี๋ยวส่งไปให้ ดูพี่กันหน่อยค่ะทุกคนลองชุดอยู่ <laughs> ทุกคนลองชุดเธอมัน บ่ายสามครึ่ง แล้วชุดเขาต้องเป๊ะแล้วไง ร้อนมากเลย สงสารเดินวนเวียนอยู่ในห้องพยายามหามองเหยื่อไม่มีเหยื่อฉันว่างสุดแล้วเธอจริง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 ฉันว่างสุดแล้วตอนเนี้ย ชุดคุณนิวพร้อมแล้วเหรอคะนี่แหละนิวชุดนี้แหละตลอดทั้งปีและตลอดไป เข้มขึ้นเวทีกี่โมง 6 โมงเย็นครับ ยูพีมีละครใหม่ไหมไม่บอก โอเคค่ะ น่ารัก เหยื่อฉันไม่ว่างสักคนเลย แดนเซอร์น่ารักมาก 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 ขอบคุณพี่นิวไลน์ให้ดูคือคักดี ดาราท่านหนึ่ง สวัสดีครับอ้าวน้องนุ่นมะเนี่ย พี่นิวมีแฟนยังคะนี่ไงแฟนมานั่งเฝ้าอยู่อะครับเนี่ย พี่นิวไม่ลองชุดหรอลองชุดอะไรจ้า พี่รับไงอุ้ยมีคนบอกพี่รับไง ชอบคุณนิวมากขอบคุณครับยูโรอยู่ไหนคะลองชุดอยู่ข้างใน คือตอนนี้ทุกคนลองชุดอยู่ข้างในหมดเลย แดนเซอร์น่ารักแต่เข้มน่ารักที่สุด แดนเซอร์หล่อไหมมี จริงๆเนี่ยบวชน้องนัทเคยดูไหมน้องนัทอะน้องนัทแดนเซอร์อยากให้มาหลายรอบแล้วไม่มาสักทีน้องนัทงานเยอะชื่อน้องนัท ชุดน้องนิวพร้อมแล้วหรอ แฟนอยู่ในมือไงตัวเล็กมาก แฟน ชุดน้องนิวพร้อมแล้วหรอน้องนิวชุดนี้ตลอดงานฮะคอนเล่นตอนไหน 6 โมงเย็นครับเริ่มถ่ายทอดสดที่ช่อง 7 HD ครับกด35เจอกันค่ะคุณนิวนะมาเจอกันนะครับ คุยกับคุณนิวสนุกสุดขอบคุณครับ พี่เข้มกับพี่มุกมีละครคู่กันไหมนะฮะรอก่อนรอก่อน พี่เข้มอยู่หรอกรีดนุ่นใจเย็นๆอยู่ข้างในอยู่ข้างหลังนี่แหละ สัมภาษณ์แดนเซอร์แทน ไม่เอาเขิน เขินเขินเขิน อยากให้7สีคอนเสิร์ตรอบหน้ามีเข้มมุกจางนะฮะร้องเพลงคู่เพลงอะไรเข้มมุกร้องเพลงคู่เพลงอะไร ถ้ามีเข้มมุกจะร้องเพลงคู่เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงคู่เพลงอะไร ขอคิดก่อน แดนเซอร์น่ารักทุกคนเลยตอนมาสุราษฎร์ใช่ไหม แดนเซอร์น่ารัก พี่นิวร้อนไหม ร้อนมาก เราดูนุกปายนุกปายมาแล้วก็แต่งตัวเหมือนกันอยู่ตรงนู้นนุกปายน่ารักมาก6 โมงเย็นเลยได้ไหมอ่ะ6 โมงเย็นเปิดช่อง 7 HD นะครับ 18 นาฬิกาเจอกันได้เลย ลมพัดตึง หรืองัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดแอบรักไอ้เต้าแว่นดำอุ๊ย ไอ้เต้าแว่นดำไหนครับคนนี้เหรอน้องนิวเหรอ เล่นของสูง เล่นของสูงมุกเคยเล่นแล้ว วันนี้ไม่เหยื่อหลายคนรอบหน้าพายุพายมาด้วยนะฮะ เหยื่อน้องนิวไม่มีเลยทุกคนไม่มีใครแบบว่างมาเล่นกับน้องนิวเลยนกเขาคู่รัก ฝากละคร อ่ะฝากสิอ่ะอยากให้ฝากไว้ล่ะ <laughs> ทั้งหลายไมเลดี้นะวันอาทิตย์นี้จบแล้วออลัมบอก เพลงคู่กัด เพลงคู่กัดน่ารักดี พี่นิวน่ารักครับผมครับ น้องนิวรอเรา ใช่พี่นิวทำไมไม่ไลฟ์ตอนเขาว่างล่ะก็ตอนเขาว่างกันก็ถ่ายสดๆไม่มีไง ตอนเขาว่างคือถ่ายสดๆไง พอตอนเขาไม่ว่างก็ให้เขาไปทำงานกันที่พักมีห้องแอร์ไหมครับสงสารมีครับ พี่แอมพี่น้ำเตรียมอยู่ครับผม run through อยู่ 7 4ขอเข้มมุกบ้าง ภูมิแพ้กรุงเทพเคยลองแล้วในงานอีเวนต์ไง ทำไมมุกไม่มาบ้างคะพี่นิวนั่นเด็ก ดีนะต้องเอาวันที่11พรุ่งนี้เจอฝนแน่เอาจริงเหรอ รอบหน้าต้องมี2คู่จิ้นเข้มมุกยูพิงอยากดูน้องนิวขึ้น7สีคอนเสิร์ตมนตาตะเกียงแก้วใช่ หนูอยากให้ละคร on แล้วเพราะหนูอยากขึ้น7สีคอนเสิร์ต อยากเห็นไหมมุกไป on 7สีคอนเสิร์ต on tour พร้อมกันบ้างอยากเห็นเหมือนกันครับเพตันรมินมาพอดีด้วย อยากดูยูโรพี่เข้ม เขาเปลี่ยนชุดอยู่ข้างในครับเขาลองชุดกัน เรามาล้านชุดแล้วตอนนี้ มุกไหมต้องไปบ้าง มุกไหมต้องไปบ้าง เอาง่วงอีกแล้ว พี่นิวพาไปหน้าเวทีหน่อยนะครับถ้าพี่นิวขึ้นจะร้องเพลงอะไร อยากร้องเพลงมูเตโลพิกซี่เพราะว่าหน้าเหมือนพิกซี่ สวัสดีครับผมอยู่เพชรบุรีนะครับเราดู7สีคอนเสิร์ต on tour ขอนแก่น 18 นาฬิกาขอบคุณมากๆเลยครับผม อยากดูมุกสกายมาชัยนาทหน่อยเอ็นดูคุณตั้มลูกๆมากันเยอะนุกไปไปถึงยังครับถึงแล้วครับ นุกไปอยู่หลังเวทีแล้วครับตอนนี้ กลับกทมวันนี้เลยไหมนะฮะ ไม่บอกครับ เราดูไอ้เต้าแว่นดำครัช อ๋อโอเคนิวเกนละเต้าแว่นดำ แว่นดำทุกคนใช่ FC จากพะเยาสวัสดีครับนึกว่าเราเป็นของลิซ่าแบ็คพิงเหรอใช่ พยายามขอเขาโชว์ Pink Venom แล้วเขาไม่ให้โชว์ ง่วงอีกแล้วคุณนิวใช่ง่วงง่วง นี่เดี๋ยวไปหากาแฟกินละ เธอกินกาแฟกันไหม กินกาแฟกันไหม อ้าวจริงเหรอเพราะอะไรอ่ะ ถึงว่าไม่กินตามอย่างเงี้ยเหรอ โอ้นี่บ่าย 3แล้วนะ ขอดูเล็บ น่ารักเนาะ นักแสดงเดินทางมากันครบไปยังครบแล้วครับผมครบตั้งแต่อุ้ยอันนี้ดีใจมากไม่มีใครแบบมาเลทเลยครบตั้งแต่ ก่อนเครื่องบินขึ้นครึ่งชั่วโมง มาถึงอีสานจะมีใครร้องเพลงหมอลำให้ฟังไหมต้องรอดู เนาะ คือต้องบอกว่า สีมงคลวันนี้ตารางสีมงคลน่ะสีที่เป็นกาลกินีคือสี เขียว วันนี้วันเสาร์สีกาลกินีคือสีเขียว เล็บ เขียว เสื้อแจ็คเก็ตเขียว สร้อยเขียว เสื้อยืดเขียว หน้าเขียวเขียวหมด กาลกินีทั้งหมดในร่างกายน้องนิวตอนนี้ <laughs> ยังเห็นจีนจังจีนไปแต่งตัวแล้วครับง่วงทุกไลฟ์ใช่จริงๆ เข้มมาเองเหรอใช่ครับ FC พี่อ้าวพี่เออยู่ไหนพี่เอร้อนไหม ร้อนไหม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 สู้สู้ เออจะไม่หากาแฟกินดีกว่า อ่ะ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มทำอะไร ใช่ อ่ะไม่เจอดาราเจอคนคุมดาราก่อน <laughs> ถ้าไม่เจอดาราเจอคนคุมดาราก่อน มาสินี่
ไหนยอดวิวเท่าไหร่อ่ะ
พี่ฟิล์มนะครับ ยอดวิวอ่ะศิลปินตัวจริงไม่นับกันที่ยอดวิว
อ่ะ แล้วนับที่อะไร
นับที่อะไรก็ไม่รู้
เราจะนับที่อะไรดี
พี่ฟิล์มนะครับวันนี้
ยังไงดีคะ
มาดูแลความเรียบร้อยลูกๆวันนี้ลูกๆมีใครดื้อซนไหมฮะ
มีน้องนิวอะค่ะน่าเป็นห่วงมากๆนะคะ
ต่อฮะ
ฝากผู้ที่ชมทางไลฟ์ช่วยดูแลน้องนิวด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะช่วยมาดูนางเยอะๆนะคะเป็นผลงานโบนัสปีนี้ก็ประมาณ8 เดือนปีหน้าน่าจะปีกว่านะคะ ปฏิทิน2 เล่ม
อย่าไปพูดเลยแม่ โอ้โห เอาวันนี้ไม่มีใครดื้อใครซนเนาะทุกคนแบบพร้อมหมด
พร้อมหมดค่ะ
พร้อมตั้งแต่8 โมง 9 โมงนะวันนี้
โอ้โหทุกคนเรียบร้อยตั้งใจเต็มที่ยังไงอย่าลืมติดตามน้องๆด้วยนะคะนี่แค่บรรยากาศการซ้อมนะคะน้ำจิ้มเดี๋ยวใช่ไหมพี่นิว
ใช่ เออ เฮ้ย พ่อนาทำไมลื่นเลยอ่ะ
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ ไม่เตรียมซ้อมเป็นไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของ
ซ้อมซ้อมตอนนั้น ตรงไรแล้วนะ งงมาอ้า ไปเที่ยวไหนอุ๊แต่ละ นิววงศกรด้วยนะสวัสดีครับพี่นิวพี่นิวหนวดจีนเป็นคนอำเภออะไรอ่ะน้องฤทธิ์น้องฤทธิ์มาน้องฤทธิ์ ติดงานสวัสดีครับอยากมามาสิมาสิมาสิเขียวทั้งตัว นิวปล่อยเขาไปเถอะปล่อยไว้เขาไปเถอะ ทีมนกปลายมีคนหนึ่งหล่อ เธออยากเจอนี่เปล่า พี่อาร์ตนี่ ตัวท็อปช่อง7นี่คนนี้ศิลปินตัวจริงช่อง7 HD เป็นคนที่ไหนเป็นคนระยองนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นคนระยองเพราะว่าชอบ
ชอบฮิครับ อะไรเนี่ย
พี่อาร์ต
ส่งอะไร ยังไงฮะ
คิดถึงมาก
นี่ เมื่อคืนนี้ฉันไปนี่มาไปกินต้มเส้นมา
เฮ้ย อ๋อเหรอ
ต้มเส้นเขาเป็นเรียกว่าเป็น signature แห่งขอนแก่นนะ มันเป็นโจ๊กต้มเส้น โอ้โห อร่อยมาก บอกเลยอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะพานิวไปกิน
นะ โอ้ยอยากกินของอร่อยแซ่บๆบ้างอ่ะ
ไปกับพี่อาร์ตนี่นะแซ่บอยู่แล้วบอกเลยว่า
โอ้ย
ไม่มีอะไรไม่แซ่บบอกเลย
แป๊บนึงขอเก็บเหรียญแป๊บนึง
อะไร นี่แต่วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะ
เหรอ
จริงจนจะเป็นไข้แล้วไม่ใช่เป็น
ไม่เธอแล้วสิ่งเธอไม่ดีเธอออกไป อาร์ตไม่เอาฉันกลัวแล้ว
อย่าเป็นไข้นะครับ บอก FC ด้วยเป็นไข้แล้วไม่ใช่ไข้ธรรมดาด้วย
ใครอะไรครับ
เป็นไข้ที่ชนเป็นคนที่ใช่ครับ อะไร
ไปทำงานต่อกันได้พี่อาร์ตไม่เป็นไรไม่ได้แบบอะไรมา ขอนแก่นร้อน ขอนแก่นร้อนใช่ขอนแก่นร้อนมาก อ่ะเปรี้ยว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 ไปแล้วเปรี้ยวไปไหนอะซ้อมเหรอ อ๋อนี่มาบ๊ายบายหน่อยฉันเจอเหยื่อแล้วฉันเจอเหยื่อ ทัศนียา เปรี้ยวไม่นอนเลยเปรี้ยวไม่นอนเลย
ไม่นอนเลยเพราะว่าเตรียมซ้อมเพลงนี้ปุ๊บลงมาหลับเลย
หลับกลางเวทีเหรอ
ไม่ลงมาแล้วค่อยหลับ
อ๋อเราค่อยหลับโอเค
เพราะว่าตอนนี้เราต้องมีพลังในการร้องเพลง
energy เวอร์อันนี้จะไปซ้อมเพลงรวมเหรอ
ใช่เพลง
หน้าพร้อมผมพร้อมตั้งแต่
6 โมงเช้าค่ะ
โชว์จริง6 โมงเย็น6
เมือก
โมงเย็น12 ชั่วโมง
หน้าเมือก
โอ้เอาดีก็สู้ปะล่ะอ่ะไปส่งน้องสาวไปซ้อมนะไป มาหาโชว์รวมแต่ไปหน้าเวทีไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวรู้หมดว่าร้องเพลงอะไร ความลับ
เออตรงนี้มันก็ได้ยิน
เดี๋ยวฉันจะปิดไลฟ์แล้วตอนนี้ อ่ะเจอกันนะ <coughs> ไปซ้อมครับเปรี้ยวไปซ้อม เปรี้ยวไปซ้อมครับเปรี้ยวสวยมากใช่ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน6 โมงเย็นนะครับรอฟังน้องเปรี้ยวเพียงพอมากเปรี้ยวลองพอมาก6 โมงเย็นวันนี้ใครรู้แล้วกด1ให้นิวหน่อย ว่าทุกคนรู้แล้ว6 โมงเย็นเอาไปไหนละออลัมอ๋อเขาโชว์แล้วจะไปถ่ายรูปโอเค เดี๋ยวน้องนิวจะไปหากาแฟกินแล้วเพราะน้องนิวง่วง เปรี้ยวเข้มจะร้องเพลงอะไรเนาะไม่บอกนะฮะเจอได้เลยน้องนิวไปก่อนนะน้องนิวร้อนมาก ขอบคุณทุกคนนะครับ6 โมงเย็นเจอกันช่อง7 HD ครับ การวิ่งแล้วการวิ่งแล้วการจินวิ่งแล้วซ้อมแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ ไปแล้วนะ ไปโชว์